ค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามาดูหน้าไม้ของ VOS ศูนย์ หนึ่ง สี่ เอ กันนะคะ ว่าจะมีความแตกต่างยังไงบ้างกับ แอล บี สองหนึ่งเจ็ดแปด นะคะ VOS ศูนย์ หนึ่ง สี่ เอ นะคะ ลักษณะพูของเขาจะมีความหนากว่า แอล บี สองหนึ่งเจ็ดแปด นะคะ ซึ่ง แอล บี สองหนึ่งเจ็ดแปด เนี่ยก็คือลักษณะพูของเขาจะมีลักษณะบางกว่า แล้วก็จำนวนพูก็จะเยอะกว่า VOS ศูนย์ หนึ่ง สี่ เอ นะคะ ส่วน VOS ศูนย์ หนึ่ง สี่ เอ เนี่ยจำนวนพูเขาจะหนาแล้วก็น้อยกว่าจะมีตั้งแต่ เจ็ด พู แปด พู เก้า พูจนไปถึง สิบ พูนะคะ เจ็ด พูทุกวันนี้คือค่อนข้างที่จะหายากมากๆเลยค่ะ แปด พู เก้า พูก็ก็หายากอยู่เหมือนกันค่ะ ที่หาได้ง่ายขึ้นมานิดหน่อยก็คือจะเป็น สิบ พูนะคะ ก่อนหน้านี้แคคตัสเลิฟๆก็เคยมีเก็บไว้เหมือนกันค่ะ เจ็ด พู แต่ว่าได้ขายให้ลูกค้าไปแล้ว ทุกวันนี้ก็คือเลยยังมีเก็บแค่ แปด พูกับ สิบ พูนะคะ ผิวของ VOS ศูนย์ หนึ่ง สี่ เอ ผิวเขาจะเป็นจางๆ เบลอๆนะคะ ผิวจะด้านๆ คล้ายๆผ้ากำมะหยี่นะคะ ลองสังเกตดูในคลิปใกล้ๆเลยนะคะ ผิวจะไม่มันวาวนะคะ แล้วก็ลายบ้างก้างปลาเนี่ยเขาจะห่างกว่า แอล บี สองหนึ่งเจ็ดแปด ซึ่ง แอล บี สองหนึ่งเจ็ดแปด เนี่ยก็คือลายบ้างก้างปลาเขาจะชัดกว่า แล้วก็จะถี่นะคะ จะถี่กว่านะคะ แต่ว่า VOS ศูนย์ หนึ่ง สี่ เอ เนี่ยก็คือลายบ้างก้างปลาเขาจะห่างกว่า ในส่วนของหนาม VOS ศูนย์ หนึ่ง สี่ เอ ก็จะมีลักษณะเป็นหนามที่ใหญ่กว่า แอล บี สองหนึ่งเจ็ดแปด นะคะ หนาม VOS ศูนย์ หนึ่ง สี่ เอ จะเป็นหนามที่ใหญ่นะคะ แล้วก็หนามจะงองุ้มเข้ากับหาลำตัวเขาเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ตามคลิปเลย แต่ถ้าเป็นในส่วนของ แอล บี สองหนึ่งเจ็ดแปด นะคะ หนามของเขาจะมีลักษณะเล็กกว่านี้นะคะ เล็กแล้วก็หนามจะไม่ได้งุ้มเข้ากับลำตัวนะคะ หนามของเขาจะแนบกับสันพูนะคะ จะไม่ได้งองุ้มเข้าหาลำตัวเหมือน VOS ศูนย์ หนึ่ง สี่ เอ นะคะ